นักแสดงทั้ง สี่ คนครับ จาก The Cupid บริษัทรักอุตลุดในตอนกามเทพออนไลน์แหม่กำลังสนุกเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคนภูภูมิน้ำตาลพิจักขณาพลอยหอวังแล้วก็คุณโจ๊กโซคูนะฮะต้องบอกเลยว่าตอนที่เริ่มต้นกามเทพออนไลน์เนี่ยเคนกับน้ำตาลเนี่ยมาเรียกว่ารับไม้ต่อจากกามเทพอะไรนะ มีกามเทพหลายกามเทพมากกามเทพออกศึกโอเค ตอนนี้ออกกลับสี่ตอนกามเทพออนไลน์โอ้โหสนุกสนานแล้วก็เสียงตอบรับดีมากเลยเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ครับหลังจากออกกลับสี่ตอนครับพี่เคน
ครับผมก็จริงๆก็เป็นเรื่องตลกตลกนะฮะเรื่องเราก็คัดจากคนที่มีฟันเยอะๆ
character เหมือนกัน
character เหมือนกันในเรื่องครับผม
โยนให้อย่างเดียวเลยอะ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เหมาะกับน้ำตาลมากๆเพราะว่าเป็นตัวจริงของน้ำตาลเลย
ฮะ
แล้วเหมาะกันไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเคนก็เหมือนกัน
คือคู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่แล้วค่ะคู่จิ้นฟันจอบไง
ครับ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่ฟันสวยทั้งคู่
นี่ด้วยนี่
นี่นี่นี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนฟันของเรา
พอพูดเรื่องฟันนี่คนนี้รีบมีอาการแอบหกเลยทีเดียว
เพราะผมไม่ชอบทำฟันจอบ
ทำไมฮะ
ขนจมูกไม่โผล่มา
อ่ะอีกคู่นี้ก็ได้รับการจับตามองนะฮะเรียกว่านี่เป็นสายแมนกับสายสายกวนมาเจอกันปกติทั้งสองคนนี้เคยเจอกันในละครหรือในงานบ้างหรือเปล่าครับ
เคยเจอในงานเนาะ
ไม่เคยเจอละคร
ไม่เคยเจอละคร
ครับ
เจอแบบงานต่างๆอะไรเงี้ย
อย่างคุณโจ๊กเนี่ยก็เป็นคุณโจ๊กโจ๊กยังเป็นโจ๊กผมบอกเลยว่าดูในเรื่องนี้โจ๊กยังคงเป็นโจ๊กพลอยคุณรู้ว่าคุณจะต้องมาแสดงคู่กับผู้ชายคนนี้คุณ
เอาอย่างนี้อันนี้คืออย่างแรกเลยพลอยคิดอ๋อมามามาเล่นคู่กับเคนน้ำตาลแล้วพลอยก็ต้องได้แบบตัวคู่ของพลอยที่หล่อมากๆเลยเพราะว่าพลอยเล่นละครเรื่องแรกพลอยเป็นทอมเดี๋ยวมันต้องมีคนมาเปลี่ยนเราแน่ๆเลยสรุปเขาบอกว่าโจ๊กโซคูลพลอยแบบเอ้า
แทบอยากจะคืนคิว
เอ้าเรื่องแรกฉันไม่ได้อะไรหล่อๆเลยเหรอ
โจ๊ก
อะไรอีก
เรื่องแรกเรื่องแรกก็ได้แปลกแล้วไง
แล้วเป็นเพื่อนกันด้วยประเด็น
โจ๊กเป็นผมผมจะเสียใจมากเลยที่นักแสดงคู่ผมก็คิดผมอย่างเงี้ย
ผมมีภูมิต้านทานแล้ว
ไม่หล่อแต่เราอะไร
เราจะ
โห
คิดไม่ทัน
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
เป็นยังไงกับงานแสดงเรื่องนี้คุณโจ๊ก
ก็จริงๆแล้วเป็นละครอย่างเป็นทางการเรื่องแรกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
คุณใช้คำว่าละครอย่างเป็นทางการเลย
ปกติผมจะแบบแวบๆโผล่แบบไม่ไม่ไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็ไม่ไม่ได้กล้าพูดว่าถนัดหรืออะไร
ครับ
ก็เล่นเป็นตัวเองครับ
เรียกว่าเป็นละครอย่างเป็นทางการะตกลงพลอยฮะหลังจากผิดหวังที่มาเจอเขาแล้วพอทำงานด้วยกันแล้วเป็นยังไงฮะ
ฮ
สนุกมากค่ะสนุกมากเพราะพี่โจ๊กเป็นคนที่เล่นเราแบบจังหวะดีมากๆค่ะเราเล่นด้วยแล้วมันมันแบบมันธรรมชาติมันสนุกมันมันโฟลว์มากค่ะใช่
แต่ดูจากพล็อตของกามเทพออนไลน์ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจนะฮะ ความสนุกของเรื่องนี้พี่เคนคืออะไรครับ หลังจากที่ออกอากาศมาสี่ตอนแล้วก็ได้ถ่ายทำ
เออจริง ๆ หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นโดยโดยพี่เจสัญญังด้วยครับ
ครับ อ่านี่เป็นตัวร้ายของเรื่องนี้
เจสัญญังก็จะค่อยๆโรคจิตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
แรกๆเนี่ยเห็นว่าแบบโรคจิตแล้วหลังๆ จะเพิ่มแบบทวีคูณเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีกเยอะ
อ่าในเรื่องนี้พี่เจสัญญังเป็นแฮกเกอร์ ต้องเรียกว่าทิดเจสัญญังนะเพิ่งศึกมารับงานนี้เลยนะ
ค่ะ
เห็นว่าในตอนถ่ายทำมีฉากที่ต้องไล่ล่าตามล่ากันน้ำตาลนี่ก็อินกับฉากนี้ถึงกับ
ใช่
โอ้โห
ซิปแตกเลยทีเดียว
เล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
คือคือมันจะมีแบบฉากที่เขาต้องขับรถมาเพื่อที่จะมาชนตาลอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วตาลต้องหลังชนกำแพงจริงๆชนเสาจริงๆซึ่งถ้าแบบกะผิดระยะก็คือตายเลยนะคะ
ครับผม
ใช่ก็มันก็น่ากลัวมากๆอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วด้วยความที่เรากลัวแล้วก็แบบถอยเร็วซิปแตกเลย
อ๋อ
ซิปกระโปรง
ซิปกางเกงอ่ะ
โอ้
แต่ว่าสนุกค่ะเรื่องนั้นเอ่อเดี๋ยวอย่างที่เคนบอกเขาจะเริ่มพัฒนาเลเวลความโรคจิตของเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เห็นฉากต่อสู้ของเคนกับเขา
ครับ
ซิปแตกนี่คือน้ำหนักขึ้นหรือว่าไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันถอยไงถอยรวดเร็ว
คู่นี้เผลอกันไม่ได้นะแหย่กันตลอด
ค่ะ
แล้วสองคู่นี้อ่าแล้วคู่นี้ล่ะครับ
หนูก็ตีกับเขาตลอดเลยค่ะตีต่อยตบตีจนตอนหลังก็จะ
ฮะ
กระท้อน
เริ่มเริ่ม เอ๊ะ หรือเราต้องไม่ทุบตีนะ หรือเราต้องอย่างอื่น
เนี่ย
เพราะว่าในเรื่องที่เห็นเนี่ยความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็คือทุบตีกันตลอดจะมีแบบว่าหวานแหววกุ๊กกิ๊กให้เราได้ดูกันบ้างไหมครับ
อ่ะพี่โจ๊กพูดสิ
พี่โจ๊กดูเรียบร้อยเกินไป
ครับ
วันเนี้ย
ก็ก็ก็มีนะฮะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอนะครับ
มันขนาดนั้นเลยฮะ
พี่ดูสิมันเปลี่ยนหนูได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ต้องดูสิ
มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ต้องใช้ความสามารถอย่างสูงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาจะต้องจะทำร้ายผมตลอดครับ
อ๋อ
ใช่
ในฐานะที่คุณโจ๊กนี่ก็เป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เรื่องนี้แตกต่างกับงานที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ยิ้มอะไรยิ้มอะไรของพี่ปากสั่นทำไม
คุณเป็นอะไร
คุณเล่าสิ
คุณเป็นอะไร
ปากสั่นทำไม
คุณเป็นอะไร
เรื่องนี้ต้องบอกว่า
ตลอด
แตกต่างมากนะฮะ เพราะว่า
อ่าเนี่ยพูดดีๆนะผมปั่นกันคุณเป็นอะไร
ปกติเนี่ยเวลาผมเล่นภาพยนตร์เลยแล้วเนี่ย ผมจะโผล่มาตลกอย่างเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณโออาทำไมฮะทำไมคุณไม่เล่าปกติเหมือนคนอื่น
แต่เรื่องนี้ครับผมต้องคง
ครับ
character ของการเป็นพี่ของนางเอก
อ๋อ
แล้วก็ character ของ
เดี๋ยวนั้นในเรื่องคุณเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน แต่ดูเอ่มเอ่ม
เกี่ยวปมดราม่า
อ่าพี่น้องอรุณโนชาเลือกตัวละครได้น่าสนใจมากสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะฮะ โอ้ว้าว
ไม่ ปานทำศัลยกรรมแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ส่วนผมอาจจะลดล้มตอนวัยรุ่นเนี่ย
อ่ะแล้วยังไงต่อคุณเล่าไป
ยังต้องคง character ของความเป็นพี่ของนางเอก
อ่า
และการที่กลั่นแกล้งเขาเนี่ย
ครับ
ในใจลึกๆ เราต้องให้คนดูเรารู้สึกว่าเราเนี่ยแอบชอบเขาอยู่นะ
เพราะเราถึงแกล้งเขา
มันจะต้องแบบว่าโฮอะไรวะหลายๆอย่าง
เดี๋ยวนะ คุณจีบปากจีบคอทำไม คุณจีบปากจีบคอทำไม คนนี้เป็นคนที่มีอาการปกติยากมาก ไม่โออาไปเลยก็จะต้องจีบปากจีบคออะไรบางอย่างอ่ะเอาอย่างนี้ละกัน ผมนี่ผมให้คุณเป็นตัวหัวหน้าทีมเลยฝากละครเรื่องนี้เลยฝากละครเรื่องนี้กามเทพออนไลน์
เอาเลยพี่โจ๊ก
ไปเลยพี่
อันนี้ตัวขายของตัวขายเลยนะ
ใช่
ตัวขาย
ต้องบอกว่า
ตัวหลักเลยนะ
เป็นมิติใหม่ของวงการละครไทยนะฮะที่สามารถเอาเคนภูมิภูมิน้ำตาลพลอยหอวังและโจ๊กโซคูนี่เอามารวมกันได้เป็นส่วนผสมที่ลงตัว
อย่า
และเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเราเป็นละครโรแมนติก
อย่า
ซาดิส comedy
เออ
บอกว่าไม่เหมือนใครในบรรดากามเทพทั้งหมดที่มี สิบหกกามเทพเนี่ย
แปด
ที่มีแปด
แปดตอน
แปดตอนเนี่ยตอนของเราแปลกใหม่มากครับ
ครับ
ไม่ดูไม่ได้ เพราะว่า
เชื่อไหมเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนนักแสดงลุ้นทุกพยางค์ที่พูดเลยยืนตัวเก่งลุ้นเลยคุณจะพูดอะไรวะ
อันนี้ผมบอกไปคร่าวๆนะ
ครับ
ให้จบสวยๆดีกว่า
อ่าโอเค
สองท่านเลยน้ำตาลเคน
ครับผมยังไงก็ฝากกามเทพออนไลน์ด้วยนะครับ ผมก็เนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูความรักระหว่างเอ่อโรมกับแพรวพราวว่าจะไปปิ๊งไปจบลงกันยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งหวาน มีทั้งบู๊แอคชั่นนะคะ และที่สำคัญน่าติดตามทุกตอนแน่ ๆ เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะกามเทพออนไลน์ค่ะ
เห็นไหมเขาไม่เห็นต้องโออาหรือไม่ถึงต้องผิดปกติเหมือนคุณเลยฮะพลอยฝากอะไรถึงละครเรื่องนี้หน่อยสิครับ
ก็ฝากละครเรื่องนี้นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เล่นกันเต็มที่ แล้วก็เรื่องนี้ตอนที่เราเล่นกันเราสนุกกันมาก ยังไงอยากจะให้ทุกคนสนุกกับพวกเราไปด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ ยังไงตอนที่โจ๊กโผล่มายังไงเปลี่ยนเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็ได้นะไปล้างจานอะไรก็ได้นะ
อย่าสิพี่โจพี่โอ๊คโผล่มาก็เจอน้องด้วย
สนุกมากนะครับสนุกมากยิ่งแบบมี
ครับ
love scene กุ๊กกิ๊กเงี้ยสนุกมาก
ขอท่าด้วย ขอท่าด้วย
ตอนกลับบ้านไปสนุกมาก
ทำไมครับ
เพราะว่าที่บ้าน
เมียตุ
หอมแก้มไม่ได้ เขาตรวจเช็คบทเลยค่ะ
เนี่ยเกินไป
อ๋อภรรยาที่บ้านกลัวจะเกินเลยว่าอย่างนั้น
พูดเฮฮา
อ่ะขอบคุณที่มาร่วมในรายการครับ
ขอบคุณค่ะฝากกามเทพออนไลน์ไว้ด้วยนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สนุกเข้มข้นแน่นอนลากันไปตรงนี้สุพรรษาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
เหมือนหัวใจมันขาดหายไปครึ่งหนึ่งให้เราต้องค้นเจอหวังว่าคงจะได้เจอ กันสัก